ครับสวัสดีครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลผักขาม ได้ทำพิธีตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับแล้วก็ตั้งศาลตายายสำหรับวันนี้แล้วเราก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ขอขอพรขอโชคขอลาภด้วยนะครับวันนี้นะครับก็จะพาให้ทุกคนไปดูนะครับว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการซื้อวันที่หนึ่งนะอาจจะวันที่หนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับที่จะมาถึงนี้นะครับมาดูกันนะครับ มาดูแล้วมาดูไม่ใหญ่เราดูแล้วอ่า ตรงตรงนี้ครับตรงนี้ดูข้างล่างนะครับเราให้ดูข้างล่างนะครับเผื่อไปดูครับอ่ากล้องดูฝั่งนู้นด้วยนะครับอ่าซูมดูว่าเป็นเลขอะไรนะครับพิจารณาญาณดูเองครับอาจจะเป็นข้างบนเก้า เก้าหนึ่งห้าหรือเก้าหนึ่งแปดนะครับเลขเก้ากับเลขหกก็คงเป็นตัวเดียวกันนะครับข้างล่างก็เป็นแปดเป็นห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ดูชัดๆนะครับก็สำหรับนี้แล้วแต่ดวงนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่แนวทางนะเป็นแนวทางในการหวยหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับขอบคุณครับ